สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานกลุ่มพลังใหม่เช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับด้วยมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ 12 ครับเบอร์ 1สอสละชีพครับพบกับเพชรน้ำเอกศิษย์3พี่น้องพิกัด 111 ปอนด์คู่ที่ 2 ครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 ครับ รักดินแดงทีเด็ด 99 ครับพบกับสั่งรบทอไก่เนตรพิกัด 120 ปอนด์คู่ที่ 3 ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับดินเนื้อทองหมวดพง 191 ครับพบกับยอดอุดร BH มวยไทยพิกัด 117 ปอนด์และคู่ที่ 4 ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับเทวฤทธิ์ TKP ยิมครับพบกับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยพิกัด 115 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่1ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ 12 ครับเบอร์ 1สอสละชีพครับพบกับเพชรน้ำเอกศิษย์3พี่น้องในพิกัด 111 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเบอร์ 1สอสละชีพครับ165เซนติเมตร16 ปีจากจังหวัดสระบุรีนะครับเบอร์ 1 ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงนะหมัดศอกรุนแรงเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ลูกเจ้าพ่อกุมประกันจังหวัดสระบุรีนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับชนะน็อกยก4รักภูหลวงเดชเพชรสีทองที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับชนะน็อกยก5เพชรตวนเป๋ช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเพชรน้ำเอกศิษย์3พี่น้องครับหรือว่าเจ้าเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียนครับ170 เซนติเมตรครับ 17 ปีจากจังหวัดปทุมธานีนะครับเพชรน้ำเอกตัวนี้เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวนะเป็นเพศจังหวะ2ครับดักเตะดักแทงในก็มีขวางหน้าดันแทงสู้ครับสูงยาวเข่าดีครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับประเภทเดินได้ฝีมือได้นะครับสำหรับทางของเจ้าเพชรน้ำเอกนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้คะแนนเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดครับชนะคะแนน3ต่อสบุญชัยที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่ 12 นะแพ้ในตกรอบทันทีนะครับเป็นคู่มวยแก้มือนะครับเคยชกกันมาครั้งหนึ่งครับวันนั้นนี่เป็นฐานะของเจ้าเบอร์1นะครับที่เคยเอาชนะน็อกมาได้1ครั้งนะครับวันนี้ก็แก้มือหลังตากันใหม่นะครับเบอร์1นี้เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะหมัดศอกรุนแรงเข่าในแข็งแกร่งนะครับฟอร์มช่วงหลังนี่ก็ถือว่าสดขึ้นมานะครับในขณะที่เพชรน้ำเอกนี่ประเภทฝีมือครับสูงยาวมวยขวานะตั้งรับจับทางดักเสียบดักแทงนะครับสายหน้าออกได้แม่นได้แรงนะครับไม่แน่ใจว่าจะซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนหรือเปล่านะสำหรับของเจ้าเพชรน้ำเอกนะครับ ก็ซ้ายกับขวานะสำหรับมวยคู่นี้ครับเป็นคู่มวยแก้มือนะครับก็ชกกันในกติกามวยรอบนะแพ้ตกรอบทันทีนะครับเบอร์หนึ่งนี่เป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่เพชรนำเอกนี่เป็นมวยขวานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมก็ยังออกชอบไปที่เจ้าเบอร์หนึ่งสอสละชีพครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะวงนอกมีลูกหนักครับหมัดศอกนี่มีลุ้นปิดเกมได้ตลอดนะครับทีต่อทีนี่ดูแข็งแกร่งกว่านะครับโดยเฉพาะวงในนี่ดูเหนียวแน่นกว่าเลยนะสำหรับทางด้านของเจ้าเบอร์หนึ่งนะครับช่วงหลังนี่ก็ดูว่าฟอร์มสดด้วยนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายนะครับดูว่าธาตุมวยลูกแข็งแรงลูกหนักนะครับของเจ้าเบอร์หนึ่งเขาจะดูดีกว่านะครับแล้วก็เคยเอาชนะน็อกมาด้วยนะครับออกชอบเบอร์หนึ่งสอสละชีพครับดูแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรน้ำเอกศิษย์สามพี่น้องหรือว่าเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียนไปได้นะครับสำหรับคู่ที่1ครับคู่เปิดหัวรายการครับออกชอบไปที่เบอร์1สอสละชีพนะครับ คู่ที่2ของรายการครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6ครับรักดินแดงทีเด็ด99ครับพบกับสั่งรบทอไก่เนตรในพิกัด120ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับรักดินแดงทีเด็ด99ครับหรือว่าเจ้ารักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองครับ175เซนติเมตรครับ18ปีจากจังหวัดมหาสารคามนะครับรักดินแดงตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวนะประเภทเดินเสียบเดินแทงขวางหน้าป้ายหน้าสลับฟันศอกครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับซ้อมไปที่ทีเด็ด99นะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเพชรจ้องจอมบอลมหาชัยที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ครับชนะน็อกยก2เพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปที่รังสิตล่าสุดครับชนะคะแนนศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเมื่อวันที่23กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับสั่งรบทอไกเนตรครับหรือว่าเจ้าสั่งรบแดงพนมดงรักครับ175เซนติเมตรครับ19ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับสั่งรบตัวนี้เป็นมวยเข่านะครับประเภทสูงยาวนะขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงศอกสับศอกฟันรุนแรงครับบูดุดันเลยนะครับซ้อมที่มราชภัฏสุรินทร์นะครับ สามฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก3สมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ครับชนะน็อกยก3เอกบุรพาโอลูกอูที่จิตรเมืองนนท์ล่าสุดครับแพ้น็อกยก3ให้กับเพชรวานอนบอลมหาชัยที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์เมื่อวันที่18กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เขาเจอเขานะเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6ครับ ลักดินแดงนี่ประเภทสูงยาวนะเดินเสียบเดินแทงนะครับศอกสับศอกสวนแรงครับสูงยาวเขาดีเลยนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดใช้ได้เลยนะสำหรับทางของรักดินแดงนะครับในขณะที่สั่งรบนี่ก็ประเภทมวยเข่านะขวางหน้าป้ายหน้าครับเข่าในดุดันนะครับหมัดศอกคมกล้าแลกกล้าบวกครับแรงปลายนี่แข็งแกร่งเลยนะครับคู่นี้นี่ถือว่าคู่ขี้สูสีมากนะครับมีโอกาสนับน็อกสูงอีกคู่หนึ่งเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่รักดินแดงทีเด็ด99ครับหรือว่ารักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองครับทีต่อทีเข่าต่อเข่านะผมดูว่าฐานะของรักดินแดงนี่ลูกทรหดนะครับธาตุมวยเขาจะดูดีกว่านะครับคู่นี้นี่มีศอกที่อันตรายด้วยกันทั้งคู่นะครับใครโดนใครก่อนก็มีสิทธิ์ร่วงได้ก่อนนะครับส่วนตัวผมชอบรักดินแดงครับดูว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มสดนะครับการระยะท้ายๆดูมั่นคงกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะสั่งรบทอไก่เนตรไปได้ คู่คีสูสีนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นออกชอบรักดินแดงก่อนนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับดินเนื้อทองหมวดพง191ครับพบกับยอดอุดร BS มวยไทยพิกัด117ปอนด์นะครับมาดูที่มุมแดงกันก่อนครับดินเนื้อทองหมวดพง191ครับ166เซนติเมตร23 ปีจากจังหวัดขอนแก่นนะครับดินเนื้อทองตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทหัวคอล็อกคอปั้มตีนะครับหมัดหนักศอกแรงครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมครับบูดุดันเลยนะครับซ้อมไปที่ทีเด็ด99นะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนเพียวพาวเพชรพาวฟ้าที่เวทีมวยราชดำเนิน RWS นะครับแล้วก็มาชนะน็อกยก3เพียวพาวเพชรพาวฟ้าที่ราชดำเนินล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับยอดกล้าพอวิเศษยิมที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่8กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับยอดอุดร BS มวยไทยครับหรือว่าเจ้ายอดอุดรออุดอุดร หรือว่าเดิมๆเลยครับก็คือยอดขุนพลสิงห์มนัสศักดิ์ครับ160เซนติเมตรครับ26 ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับยอดอุดรตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายในมีขวางแทงสู้นะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีเลยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย BS มวยไทยนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้น็อกยก2ยอดดอยแก้วสำริดที่จังหวัดเชียงรายล่าสุดครับชนะน็อกยก5เพชรสุวรรณบังมัดคลองตันที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่24 เมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็แก้มืออีกคู่หนึ่งนะเคยชกกันมา1ครั้งครับวันนั้นที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะเป็นทางด้านของเจ้าดินเนื้อทองครับที่ได้ต่อยหมัดเข้าลำตัวนะครับชนะน็อกมาได้นะครับวันนี้ก็แก้มือกันใหม่นะครับ พิกัด 117 ปอนด์นะครับซ้ายเจอซ้ายเลยนะครับดินเนื้อทองนี่ประเภทมวยเข่ามวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงเข่าในดุดันนะครับความเป็นมวยนี่อาจจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าได้ลูกสดได้ลูกแข็งแรงนะครับในขณะที่ยอดอุดรนี่ก็รุ่นพี่จอมเก๋าเลยนะครับประเภทฝีมือครับซ้ายหนักแรงนะครับเก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับคู่นี้เป็นการแก้มือนะชกกันในพิกัด 117 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่รุ่นน้องนะชอบดินเนื้อทองหมวดพง191ครับได้หนุ่มได้สดครับเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีเป็นมวยหมัดหนักนะครับหมัดซ้ายนี่ถือว่าลุ้นนับนอกได้นะครับออกอาวุธนี่หวังผลทุกลูกเลยนะสำหรับทางด้านของเจ้าดินเนื้อทองนะครับรูปร่างก็ดูว่าน่าจะใหญ่กว่านะครับจังหวะฝีมือสมองมวยความเป็นมวยอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าชอบไปที่ลูกแข็งแรงลูกสดนะครับเดินบทเดินเบียดไปเรื่อยนะครับท้ายๆนี่ดูแข็งแกร่งกว่านะครับชอบดินเนื้อทองหมดพง191ครับวันนี้จะเอาชนะยอดอุดร BS มวยไทยย้ำเขียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นเอาชอบดินเนื้อทองหมดพง191ก่อนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับเทวลิต TKP ยิมครับพบกับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยพิกัด115ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเทวลิต TKP ยิมครับ165เซนติเมตรนักชกวัย17 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับเทวลิตตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาปั๊มตีแข็งแกร่งนะประเภทนอกได้ในดีครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแดงนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยศักดิ์ชัยโชตินะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก3มงคลเพชร2มงคลการช่างที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับแพ้น็อกยก3มงคลเพชร2มงคลการช่างที่อ้อมน้อยล่าสุดครับชนะคะแนนพระจันทร์ขาวเอ็นนี่มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่6เมษายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นเนรมิตทุ่งสงมวยไทยครับ165เซนติเมตรนักชกวัย 18 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเนรมิตตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงครับหมัดหนักศอกแรงเข่าในเหนียวนะครับซ้อมมาที่เอนนี่มวยไทยนะครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้น็อกยก1เพชรเมืองไทยสอนฤมลที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับชนะน็อกยก3พยัคฆ์ชนชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปที่กองทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับเปลวสีเงินยออันดามันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่27 มกราคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับทางด้านของเทวฤทธิ์นี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทดักเตะดักถีบดักแทงจังหวะฝีมือได้เปิดเกมได้นะครับเตะพับเตะขาอาวุธหลากหลายเลยนะครับในขณะที่เนรมิตนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นครับหมัดหนักศอกแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับก็ถือว่าสูสีใกล้เคียงนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็จะชกกันในพิกัด115 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เจ้าเนรมิตทุ่งสงมวยไทยครับต้นมีลูกหนักนะเตะขาต่อยหมัดครับมีลุ้นนับน็อกได้ก่อนนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายนี่มีเข่าในที่ดุดันนะครับเดินจับเดินตีเบียดไปเบียดมาได้ท้ายเกมยาวๆนี่ผมรู้ว่าหัวจิตหัวใจนะครับการยืนระยะธาตุมวยของเจ้าเนรมิตเนี่ยเขาจะดูดีกว่านะครับส่วนตัวผมชอบเนรมิตทุ่งสงมวยไทยครับวันนี้ท้ายๆครับจะเอาชนะเทวฤทธิ์ TKP ยิมไปได้นะครับลุ้นได้ท้ายเลยนะครับออกชอบที่เนรมิตทุ่งสงมวยไทยก่อนนะครับ สำหรับตัวเดินเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมออกชอบไปที่คู่ที่1ครับชอบเบอร์1สอสละชีพครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะอาวุธหนักแรงทุกลูกครับเคยชนะน็อกมานะครับที่ต่อที่ดูแข็งแกร่งกว่าครับวันนี้จะเอาชนะเพชรน้ำเอกศิษย์3พี่น้องหรือว่าเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียนไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่เบอร์1สอสละชีพนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยบวกสอสมหมายประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ครับตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานกลุ่มพลังใหม่เช่นเคยนะครับวันชกจริงครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงครับผิดพลาดประการใดในนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ